คลิปนี้เกี่ยวกับความรัก
พอแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ตอนอยากได้สติกเกอร์อะ
ฮะประเพณีฝรั่งสิ้นเปลืองตุ๊กตาเนี่ยก็เก็บฝุ่นอีกสติ๊กเกอร์เออก็นะสวยตรงไหนอ่ะกระพริบแป๊บแป๊บยังกับไฟศาลพระภูมิเลย
แม่ปรัชญางั้นวันนี้เองก็ไม่ต้องเอาอะไรเลยสิ
ฮะไม่เอาหรอกของแบบเนี้ยให้พวกเด็กๆมาเล่นกันไปแล้วกันโธ่ไอ้พวกอ่อนต่อโลกทำเป็นดีใจเขาก็แจกให้ทุกคนนั่นแหละไม่ได้แจกแกคนเดียวสักหน่อยไม่อยากได้เว้ย เฮ้ยมันหมดแล้วดิเฮ้ยโอ้ย
ว้ายรัสเซียเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าแค่ทดสอบความแข็งแรงของเสาเท่านั้นเอง
ดีจังเลยนายเนี่ยช่วยโรงเรียนตรวจสอบโครงสร้างอีกแรงสินะ
อืม สติ๊กเกอร์ล่ะเดี๋ยวแค่ทักเฉยๆเฮ้ยอาการชัดแบบนี้ยังไม่รู้เรื่องอีกซื่อบื้อไอ้
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเราไปเลยนะ
เอ๊ะ เอ้าไปแล้วเหรอ โอ้ยวาเลนไทน์น่าเบื่อสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรจากมนฤดีเลยอาบน้ำดีกว่า
ไอ้ลูกคนนี้ถอดเสื้อให้ลงตะกร้าหน่อยเซ่โธ่ นี่สติ๊กเกอร์อะไรเนี่ย โอ้โหมลดีแหมไอ้ปรัชญาลูกเราเนี่ยร้ายไม่เบานะ
ตอนลูกสาวคุณพ่อน่ะผมขอนะ
วันนี้เราต้องขอน้องบทกลอนจากพ่อตาให้ได้เลยสวัสดีครับพ่อผมจะมาขอ
อะไรใครพ่อแก ขอขออะไรขออะไรขอไข่ในเล้าเหรอ
ขอขวดของเราขอทุยขอลูกสาวกับพ่อเล่นสะเคิมเลย
ไม่ต้องถึงลูกพ่อก็สาวได้ นี่สาวแบบนี้
ใช่สาวเชือกโวยพ่อลูกสาวหมายถึงลูกสาวที่เป็นคนนะ
ฮะ
ขอโทษครับพ่อพอดีผมลืมตัวไปหน่อยครับนึกว่าอยู่ที่บ้าน
คนโตหรือคนเล็กล่ะ
<laughs> คนเล็กครับ
อ่านี่คนเล็กทีสามสามหนึ่งศูนย์
นี่มันคนเหล็กแล้วเล่นไม่เลิกเงี้ยสักอุ่นกับผมไหม
ได้เลยจัดให้นี่
โอ้ยผมไหวแล้วพ่อเลิกเล่นทีเถอะผมจะขอให้พ่อยกลูกสาวให้ผมได้ไหมครับ
ดู ไอพ่อแก อ่ายกยกยก clean and jerk หรือ snatch
ไม่ใช่ยกแบบนั้นไม่คงไม่ขอมันแล้วขอเป็นโสดดีกว่า
อ่าโอเคโอเคไอ้หนุ่มข้าก็ดูว่าแกมีความอดทนมากแค่ไหนดูว่าจะดูแลลูกข้าได้ดีหรือไม่เท่าที่ดูก็ใช้ได้ใช้ได้
อ้าพ่อน้องบทกลอนต่อไปนี้เราจะได้เป็นแฟนกับน้องบทกลอนแล้วฮะอุ้ย พ่อครับนั่นใครอะครับ
อ๋อนั่นลูกสาวคนโตน้องบทเพลงพี่สาวบทกลอน
เอองั้นผมขอคนนี้แทนได้ไหมครับ
ออกไปเฮ้ย
อย่าจูบนะครับเธอไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก
อย่ามาห้ามนะถ้าฉันไม่อยู่ก็ไม่มีทางที่เจ้าหญิงจะฟื้นขึ้นมาหรอกอ้าว
บอกแล้วว่าไม่ฟื้นต้องใช้วิธีนี้
ดอกไม้มาส่งครับ
เฮ้ยนี่ดอกไม้จาก Love You Flower สวยจนใครๆก็อยากได้แถมยังเป็นร้านออนไลน์สั่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่งไวไม่หายเพราะมีระบบ Order Tracking ทั้งในกรุงเทพและนนทบุรีรีบหน่อยเดี๋ยวไม่ทันวาเลนไทน์นี้นะ
มีวิธีนี้ด้วยเหรอเนี่ยหญิงของฉัน
ตอนพรหมลิขิตสร้างได้เชื่อไหม
หลบไประวังครับไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณมากนะ
เยี่ยมเป้าหมายต้องเพ่งเลย
อ๋อแมว แมวบ้าเอาเอาเอานี่
ว้าวคุณดูเป็นคนรักสัตว์นะคะ
เห็นสัตว์โลกแล้วใจผมมันต้องเรียกร้องให้เข้าไปช่วยจริงๆ
อุ้ยใช้แมวดุเกินไปอ่ะเกือบพลาดซะแล้วยังดีนะที่มีแผนที่สองใช้แมวเลียช่วยไว้ได้งั้นปล่อยคิวยายต่อได้เลย
ว้าวว้าวว้าว สุภาพบุรุษสุดๆ มีน้ำใจแก่ผู้สูงอายุ
เห็นแล้วนึกถึงพ่อถึงแม่ที่บ้านเลยเข้าไปช่วยก็กระไรอยู่
จะไม่ แหม เจริญเจริญนะพ่อหนุ่มอุ้ยนี่แฟนเหรอเหมาะกันดีกับพ่อหนุ่มนะเนี่ย
ยังไม่ใช่แฟนกันหรอกครับคุณยายก็แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับพูดไปเรื่อยเลยเราเนี่ยเขินนะครับ เยี่ยมมากเป็นไปตามแผนเหลือแค่แผนสุดท้ายแค่นี้ก็เรียบร้อย
โอ้พี่แฟนสวยอ่ะขอยืมพาไปซิ่งหน่อยได้ปะ
ไอ้นี่คงเป็นคนที่จ้างมาสินะในการละอย่ามาซีเหลงนะน้องนี่นะแฟนพี่ไม่อยากเจ็บตัวก็ถอย
โอ้เดี๋ยวนะพี่ใกล้ถึงแล้วแผนเริ่มไปยัง
เฮ้ยนี่ไม่ใช่คนของแกเหรอเนี่ยและไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ย
อย่ามาทำว่าที่สามีฉันนะ
อย่าระบบอะไรครับเจ๊ผมยอมแล้วกัน
โอ๊ยอะไรเนี่ยนี่เราทำอะไรไปเนี่ยดูไม่เป็นกุลสตรีซะเลยนะ เย็นนี้ว่างไหมคะอยากชวนไปดินเนอร์ด้วยกันสักมื้อค่ะ
ครับได้ครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน